นำเข้าจากญี่ปุ่น หม้อสแตนเลสอเนกประสงค์ ยังไม่พังหลังจากใช้ ยี่สิบ ปี ต้มจีดทอดผัดนึ่งตุ๋น ไม่ติดหม้อ ไม่มีควันน้ำมัน ทำความสะอาดง่าย ทอดเฟรนช์ฟรายกรองน้ำมันง่ายดีต่อสุขภาพและอร่อย ด้านบนนึ่งได้และด้านล่างต้มได้ประหยัดเวลาและแรงงาน สแตนเลสเกรดอาหารไม่เป็นสนิมสามารถใช้งานได้นาน ยี่สิบ ปี เครื่องครัวลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรงงานจัดโปรโมชั่น หม้อเดียวสามารถนึ่งทอดตุ๋นและต้มได้ ด้านบนนึ่งและด้านล่างต้มประหยัดเวลาแรงและพลังงาน การออกแบบความจุมากเพื่อตอบสนองความต้องการของครอบครัว ตะกร้าความจุขนาดใหญ่ไม่ติดหม้อและหยิบได้ง่ายๆ กระบวนการขัดกระจกไม่ซ่อนโคลนและทนต่อคราบ หม้อสแตนเลสอเนกประสงค์ของญี่ปุ่น ราคานาทีทอง โปรโมชั่นเสร็จแล้วจะคืนราคาเดิม